ใครโทรอ่ะ
Danny, do you copy?
แดนนี่
You get that chopper up and running.
See, but there's an anti-aircraft cannon blocking the airspace around Castillo's warships.
อือ อ๋อปืนต่อต้านอากาศยาน
Okay, Juan. I'll take it out.
เดี๋ยวกูจัดการให้
Silvio, because if it gets me, I'll make sure my fiery corpse comes down on you like a meteor.
จะเป็นศพ ลงมาทับแกมึงก็บ้า อะไรเนี่ย ต้องส่งมาให้ดูด้วยเหรอ
I wanted to tell you something.
อ่ะฮะ
Hell of a speech you gave.
อืม
Listen to me. Whatever happens now,
เมื่อไร จะเกิดขึ้นตอนนี้จะขอบคุณอ่ะ
I wanted to thank you
ฮะ
for everything you've done for Libertad and for me.
Thank me once we've blasted through Castillo's blockade.
อือฮึ
See you on the other side, Danny.
Officer.
โอ้โห กูเห็นกูก็ท้อแล้ว
Hmm?
หันไปหันไป โอเค
What?
เกือบไปละ กดไม่ติดเฉยเลย มานี่ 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 เอ้า แบกก่อน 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 เอาให้ชัวร์ไปทิ้งไกลๆ ออกไป ต้อง mark ใหม่ตลอดกูเหนื่อยนะเว้ย ต้องทำทีละชั้นไป เอาไอ้ชั้นนี้ก่อน
Better watch myself.
โอ้โห อืม ไงดีวะ จะปาล่อให้มันไปไหน อันนี้ไกลๆก่อน โอเค โอเค โห มึงต้องอ้อมมาด้วยเหรอวะเหี้ยเสียเวลาวะ เฮ้ย เวนเอ้ย ต้องเคลียร์ข้างล่างให้ได้ โอ้โหเหี้ย ยากก็ก็เอาให้มันแบบนั่นหน่อยดิเว้ย เล่นยากแบบ โอ้ มันไม่ใช่อุปสรรคยากนี่มันลดพลังผู้เล่น ถอยก่อนแล้วเฮีย ช่วยก่อน มาร์คให้หน่อย โอเค อืม โอเค โอเค เหลือตัวหนึ่งไกลๆ เจอละ
Mierda! Not now!
ขอบคุณมากช่วยหน่อย ไม่ไหวไม่ไหวจริงต้องช่วยกัน
Shit.
อย่าบอกว่าหมดแล้วนะ ที่กูพยายามมา หมดแล้วเหรอ อืม มีมีถังระเบิดอยู่เดี๋ยว โอ้ยูเรเนียมใช่ไหม โอ้ หมายเหตุแบบฟอร์มจุดโน้ตภาคสนามหมูป่าออกศึก นาวาโรและโรดริเกรสถูกทิ้งยับเลย ไม่รอดทั้งคู่ บอนโดน่าหนีออกมาได้แต่หมดสติในรถจี๊ประหว่างทางกลับฐาน น่าจะเพราะเสียเลือด ฉันสูญเสียนิ้วไปสามนิ้ว แต่ยังคงมุ่งมั่นกลยุทธ์ใหม่ ยึดรถถังมาให้ได้ ทางเลือกปืนพ่นไฟ ฉันต้องทำให้ไอหมูเค็มนั่นหมดทางไปต่ออย่างถาวร อะไรวะ โอ้ไม่ไหว เดี๋ยวมีคนช่วยอ่ะ มันแบบช่วยเบี่ยงเบนความสนใจไปหน่อย โอ้ เรามีไดนาไมต์ปะไม่มีแล้ว เดี๋ยวเอาเอาไอ้นี่ก่อน อุ้ย สวย อ๋อ ไม่ได้พกมา เอาระเบิดไอ้นี่มา ระเบิดแท็กศัตรู นี่ระเบิดได้เนาะ สวย แล้วก็ไอ้นี่อีกอันหนึ่ง อืม สวยงาม
Hey, Juan, anti-aircraft cannons out.
ปืนเออ ปืนพังแล้ว
The sky is yours.
Now go get those ships,
ไปจัดการเรือ เลย
and Juan will be your avenging angel of death.
<laughs> แล้วควรจะเป็นเทพแห่งความตาย
Whatever. As long as you got my back.
อะไรก็ได้
Ha! I've got your back, a fresh cigar, and twelve thousand rounds of divine wrath.
อื มหมื่นสองพันนัดมึงไปเอามาจากไหนอะ
Vamos echando!
มึงจะให้กูจมเรือไอ้เนี่ยนะ
Clara, I'm close to Castillo's ships.
Muy bien, Danny.
โอเค ไม่มี อะไร
You'll be boarding those ships as our assault element. Julio, where are you?
I'm in the lighthouse, sitting pretty with an R P G in a perfect line of sight to the ships.
โอ้อาร์ พี จี
Want to hear your voice, Raisa?
ไร ซ่า
Top of the tower, round in the chamber, scope dialed in.
อืม
One?
Buckle up, guerrillas! Air Juan is in the skies and my bullets are hungry!
<laughs> อยู่ใน ท้องฟ้าแล้ว
Remember, we take those ships and we punch a fucking hole straight to our island.
อือฮึ
We get one shot at this, Libertad.
อ๋อ อ่า อ่า ครับ
See you on the other side.
โอเค แผนใหญ่ แผนใหญ่ เติมกระสุนก่อน ก่อนจะไปแผนใหญ่ ข้างในเหมือนมีของ อ่า ขอดีๆได้ปะ libertad จงเจริญ อุ้ย มันเหมาะนะที่จะมาใช้ตอนเนี้ย ถือว่าเป็นปืนสายลุยเก็บตังค์ด้วย มีอย่างอื่นอีกไหมครับ โอเค ต้องขึ้นข้างบนใช่ไหม โหอย่างสูงเลยฮูริโอ จะบอกมึงก็ใช้ไอ้นี่ฮุกขึ้นเหมือนกันเหรอ เฮ้ยจ้าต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 า โอ้ยไกลเว้ย อ๋อมีเติมกระสุนเติมทำไมตอนนี้เนาะเพิ่งนั่นมา
Danny, you want to use your camera to check out the defenses on those ships.
ได้เลยครับ
Look before you leap.
มี alarm
If Lita was with us now, she'd be smiling.
ถ้าปิด alarm อ่ะคง ดีอ่ะ
And halfway to those ships already.
โอ้โห เฮีย alarm สองเห
If Lita was here, I'd kick her ass for keeping you a secret.
รอ
Take care of yourself, Julio.
ไอ้เฮียสองลำลำ นู้นก็ alarm สองจุด
Gotta take out that alarm.
โอ้โห กูตาย <laughs> คูริโอช่วยกูด้วยเป็นกำลังใจให้กูด้วย
I see.
อ๋อกระสุนไอ้ระเบิดเช็คไม่เต็ม เอาละ เทคดาวจากห้องควบคุมก่อนน่าจะดี อย่าให้แบบถึงขั้นที่แบบต้องลุยเลยของเราไม่พร้อมจริงแต่เท่าที่ส่องดูเมื่อกี้มันไม่ใช่ศัตรูแบบแดงจ๋านะ
Clara, I'm on board.
This is it, Danny. Clear those ships and don't be afraid of using their own weapons against them.
โอ้ยเกือบ
Those turrets pack one hell of a punch.
หวาดเสียวโว้ยปืนเรายิงไม่ตายต้องค่อยๆจะมีกล้องอยู่เปล่ามี
This is Vasquez. All clear. Nothing to report.
โอเคเกือบยิงไปเลยเสียเวลาจะเข้าไปห้องกัปตันเข้าทางนี้เนาะเกือบโอเคต้องขึ้นไปข้างบนว่าไม่มีตัวอะไรมาเกลียนเรา มี อาร์ พี จี อยู่ ต้องลากมัน เดี๋ยวไปตาเอ๋ จัดไปหนึ่งสอง
Captain wants the bird shit scraped off the antenna again.
ขู่ <laughs>
Carrillo, I know you can hear me.
จะ ดูว่าแกได้ยิน ต้องส่องใหม่ โอเค สอง สาม โอเค จะสามตัวสุดท้ายมั้ง แต่จะ แต่จะยังไงอะดิ ยิงไปก็ไม่ตาย ขอแค่รู้ก่อนว่ามันอยู่ตรงนู้น
Raul, come in. Raul, you copying?
ลาอูน นี่คืออะไร โอ้ บังคับได้ด้วยเหรอ มันเดือดขนาดนั้น <coughs> ฝนตกแล้วเป็นหวัด
โอเค
อีกตัวนึงไปไหนวะ อ๋อ เปลี่ยนตำแหน่ง โอเค โอเค ต้องรีบใช้โอกาสนี้แหละ
Hey, Carrillo. Saw your girlfriend off the port bow. Oh, wait, that's a whale.
<laughs> โอ้โห
Carrillo.
อย่า ยังอุตส่าห์มีเวลายิงมุม โอ้โห อยู่ด้วยกันแบบนั้นแล้วกูจะจัดยังไงวะเนี่ย ต้องใช้นี่ช่วย อุ้ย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 ปาไปก่อน มีประโยชน์มากเลย ในตอนนี้ที่แบบว่าเราไม่มีตัวแบบ ไม่มีการมาร์คถาวรเนี่ย ครบไหมหนึ่งสองสามครบนะ
Nothing, I suppose.
โอเค โอเค
I know I heard something that night.
โอเคโอเค ให้มันค่อยๆมา มีตัวอยู่ข้างบน ถึงไหมวะ
What?
ไม่ถึง อุ๊ย เจ๊เสือกเดินมาทางนี้ โอ้ย ยากว่ะ คือเราไม่เห็น ไม่เห็นมันเป็นแบบ
Nothing. Imaginación.
เราไม่เห็นมันเป็น เป็นตัวตัวแบบเด่นอย่างนั้น
Something is out there.
อยู่ข้างบนเหรอ เสียงมันเหมือนอยู่ข้างบนเลยวะ เออ ไอ้คำ อ๋อ อยู่นู่น อยู่นู่น
Hmm? Quiet. They're still close.
เอ้ยโอ้โห ฮ่า มึงจะอึดเป็นรถถังขนาดเนี้ยไอ้พวก bullet sponge
Got it, Julio!
Raisa's got your back too, Danny.
เอาเลยฮูริโอ
Keep moving.
ยิงเลย
Gracias, Raisa!
แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
Look up, Danny! Juan Cortez has arrived!
Plenty of targets to go around, Juan.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ ฮวน มึงเท่ชิบหาย ลุยลุยลุย ไอ้ห่าเอ้ยไม่ต้องสนแล้วสตรง stealth ของแบบนี้มันต้องบวกเว้ย เหี้ยมันยังมาอีกเหรอวะ กระโดดไปดิเพื่อน โอ้โหมึงจะอึดขนาดนี้
Keep pushing, Danny. We need you. Yara needs you.
รู้แล้ว รีบอยู่ แต่มันอึดจนฆ่าไม่ตายเนี่ยแหละ ให้กูทำอะไรต้องเคลียร์ก่อนเคลียร์ไปทีละโซนใช่ไหม แล้วเมื่อกี้มึง mark ให้แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย อูเยอะจังวะ เซ็ต โอเค ช่วยยิงหน่อยฮูริโอ โอเค
They're throwing everything they have at you. They're scared.
Not the vibe I'm getting.
โอเค เก็บสิเว้ย ไอ้เหี้ยต้องหามุมเก็บเลย
Gone.
โอ้ยไอ้เหี้ยเสียงนี้มันเฮลิคอปเตอร์มัน โอเค มาดิ
Yeah.
backup อะไรไม่มี โอ้โหดูดิกูใช้ปืนนี้ยิงมึงยังอึดเลยอะ ฮวนช่วยหน่อย
I'm racking up kills, Danny. Try to keep up.
โอ้โหเชี่ยละ
Just keep me alive, okay?
แล้วกูจะเอาไงกับไอ้นี่ดีวะเนี่ย โอ้ย มาดิ กูเห็นมึงนะเว้ย อุ้ยเชี่ยตกน้ำ โอ้โหกูไปเกริยาประเภทไหนวะเนี่ย ฮวนฮวนช่วยหน่อย ขึ้นดี daddy น่าจะเหลือแค่ไอ้เคียเนี่ยแหละ โอเคเรือลำแรกสำเร็จ
Danny, what's happening?
A little busy right now.
สวยมากฮวน มึงแม่งเท
Keep the heat on them. We're wearing them down.
่
One down.
เชี่ยอะไรอีกอะ
Coming from the water.
ไปแล้วโว้ยต้องไปยึดอีกอันหนึ่ง เพลงมึงก็มันเกิน
Ha! One boat clear, Danny. The other one's waiting for you.
อ่ารู้แล้วรู้แล้วกำลังมา กำลังมา
You make it sound so easy, Juan.
เชี่ยเอ้ย โอ้ย โอ้ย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  ขอขอตำแหน่งศัตรูหน่อย เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้ห่า ใครยิงกูวะ โอ้ เอาดิ โอ้ ข้างในใช่ไหมมึงอยู่ข้างในกันใช่ไหม ไอ้เหี้ยเรือ วัวรอกูแป๊บนึงกูหาทางเข้าอยู่ กูเป็นภาคสนามเอง โอ้โหเยอะ ไม่ตาย ไอ้สัตว์โอ้ย
Should be fixing your aim.
โอ้ย โอ้ย เก เธอจะแก้ไขศูนย์เล็งให้มึงอะดิ
More soldiers incoming. Be ready, Danny.
โอ้ดี ใครอยู่ไหนอีก โอเคเห็นอยู่ แต่ไอ้เหี้ยนี่ต้อง ไอ้เหี้ยแล้วกูเทคดาวน์ไม่ได้เหรอ มาดิ อืมไอ้เหี้ยไม่ตาย ตรงไหนอีก อ๋อโอเคโอเค มึงจะมาไหนมึงจะมาไอจะไปไหนสวย อืม ต้องขึ้นไปห้องมาครับข้างบนให้ได้ กระสุนพร้อม รอแบบหนึ่ง อือ นี่ไง โอเค ห้องนี้ห้องนี้ปลอดภัยอยู่นู่น โอเค เสร็จแล้วครบแล้ว
Are we done?
ฮวน สวยเดี๋ยวไปเจอกัน ต้องหนีแล้ว ฮวนกูไปด้วย
Clara, it's over.
มึงเท่ชิบ หายฮวน
Let's get the fuck out of here.
We couldn't have done it without you, Danny.
We're not done yet. I'm going to hang back, set charges, and make sure those ships are blown to shit.
เฮีย ขนลุกเลย
Check in when you're done, Julio.
Copy that.
Danny,
อ้าวใคร ยิงฮวนเนาะ
I'm on my way to pick you up.
Oh.
อ๋อไอ้นี่เคลียร์เคลียร์ทางก่อนไอ้นี่คือไอ้น่าจะทุ่นระเบิด
Where are you, Clara?
โอ้ my god ขนลุกขนลุกอยู่ <laughs> ไปยังเรือโอเค
There's Clara.
<laughs> เออ วิวลิเบอร์
Viva Libertad, Danny.
ตรัส เออ บูมโอ้โห
Hell of a fireworks show.
อ้าวไลซ่า
Have to give you credit, Clara. You fucking did it.
เบนิ โต
We did it, Danny. That was the difference.
ฮวนอ่ะ
What's your plan when you reach America?
อ๋อ
Me and my friend Alejo were going to work shit jobs until we could scrape up some money.
เปิดอู่ซ่อมรถ
Open a body shop. If the Yankee blockade taught us anything, it's how to keep things running when you got nothing.
ทำงานทั่วไป อือฮึ
That's the dream.
อือฮึ
Sure, Yankees might pay you to park their cars or pick their fruit, but you'll never be one of them.
<laughs> เก็บผลไม้ให้มัน ไม่มีทางได้เป็นหนึ่งในพวกมัน
The American dream doesn't come in our color.
อืม
Okay, if we're shitting on dreams, what are you going to do if you win,
อือฮึ
Presidente Garcia?
The next president won't last six months before they are assassinated.
Wait,
อือฮึ
what?
It's the truth.
ฮะ
Won't free elections solve that?
เลือกตั้งไม่ แก้ ปัญหาหรอแล้วลิสต์อะ
What happened to your list?
It's a vision, Danny.
มันคือ อุดมการณ์แต่ฉัน
But I'm not as naive as you think.
ไม่ได้อ่อนต่อโลกหรอก
This revolution will free Yara, but won't fix it.
การ ปฏิวัติครั้งนี้อาจทำให้ ยารามีอิสระแต่จะไม่ แก้ไขอะไร
When we take the capital, Yara will be burning.
ถ้า ยึดเมืองหลวงได้ยาราจะลุก เป็นไฟอาจเป็นสงครามกลางเมืองมาเฟียสงคราม
Will be civil war, factions, warlords, foreign-backed coups.
การปฏิวัติที่ หนุน โดยต่างชาติเลือก
Take your pick.
Yarans will be killing Yarans for a generation.
ได้เลย รายันจะละจะฆ่ากันเองอยู่เจนหนึ่งเลย
Uh-huh.
ต้อง สู้ไป
This fight will take the rest of my life.
จนตลอดชีวิตล่ะ
Yara is stuck in a cycle of tyranny and revolution.
ติดอยู่ใน วงจรเผด็จการและการปฏิวัติ หน้าที่ฉันคือโชว์ให้เราดูว่าจะ
My job is to show us how to break it.
This isn't a dream, is it?
ฝ่าวงจรออกไปยังไง ไม่ใช่แค่ฝัน ใช่ไหมล่ะ
You have to do this.
มึงต้องทำให้ ได้
What makes you say that?
No one would choose this.
ไม่มีใครเลือก
No, Danny.
ไม่ใครเลือกที่จะทำแบบนี้หรอก
Everyone who follows me,
ทุกคนที่ ตาม
who joins Libertad,
ที่เข้าร่วมลิเบอร์ตาด
chooses this.
พร้อมที่จะเลือก เส้นนี้อยู่แล้ว
But you know, I can really see you stocking shelves in one of those giant Yankee supermarkets.
ฉันนึกภาพ แกนะจัดของขึ้นชั้นในซูเปอร์มาร์เก็ต
<laughs> Fuck you.
No, no, no. I just think you'd look good in a little uniform, name tag, maybe a fancy apron.
เออแกน่าจะดูดีมากเลย นะในยูนิฟอร์ม มีผ้า คลุมน่ารักน่ารัก
Leave me out of your fantasies, Clara.
อย่าเอาฉันไปอยู่ในฝันแฟนตาซี มึงเท่มากฮวน <laughs> พูดหลายรอบแล้วมึงเท่จริง
Bienvenidos a mi casa.
อ่า นี่คือที่อยู่เดิม
My favorite guerrillas.
I missed my island.
หนึ่ง
Tonight we celebrate.
I'm sorry, Jefa.
อืม
What's wrong?
Julio never checked in.
อืม เอ้า ไอตัว อาร์ พี จี